เาว็มุกหามเนม่ร้อยมันเป็นอโลกู้ยจิไปาต้สนมุกน็ยังิัดนะในนี้ันบอเลยนะช่วยไเยบ่ด้น hmm ีหนิงั่้่หนิ่มตุ่าโอ้แมมีรถเราไปตุ้มไมหนิงโดนามแล้วนี่ก็เป็นมือที่โศกเศร้า

จำพาสปอร์ตค่ะมาฟังเล่าเนาะทุกคนฟังไทยแล้วก็นี่ฟังหนังสือรถแน่พาสปอร์ตคนแน่รถแน่ทุกคนกนนนนรื่องสีข้ามไปฟังเลา่าตอนนี้อยู่ฟังไทยอยู่ค่ะค้าผ่านนี่บอกข้ารถบกข้าสีได้แล้วก็ค้าชีดน้ำชีดชีดชี้โอ้ทางนี้เพิ่งถ่ายหน้าค่ะถ่ายหน้าบ้านกาละใกล้ใกล้เสียหอดบ,บ้านละเด้อยาย เ,น,เน,ะะนี่ค่ะทงชาติไทยนี่ค่ะทงชาติไทยโอ้ก็จะถึงไงใกล้จีฮอดแล้วใกล้จีฮอดคุณใหญ่าาแล้วอ้าพิ้นเห่น้าเดนไเยยัยว่าแล้วอนี้เป็นฝัย,ยอย Okay. ตอนนี้น้องเกมาหอดมาหอดได้เห็นเนื้อสาวแล้วบอลทีเอ่อเมดดท้า,ทาดดนี่นี่พี่น้องเนื้อสาวกับมาหอดแล้ว,วีเมแม่ลูกเล่นอึ๊บของเธอโอ้เหม็นตลบรถเลยครับ ป <c ười> ัดกันเพ่งเพ่งเพ่งน่อยนะแดงเนี่ย่นบเม่เปนะเม่นี่นะเป็นตาของน้องกน กันนะบ้าะเขาดีกัเลยที่มะบ่ชลานเขาก็มุกห่านยัเป็นรอยโล่้วสทายกสงมวนกนแลมันเ็นังวินะในนี้ันบ่อเลยนะมไหเลย้านี้หงกันเป็นอยยโล่

ไอเฟสไอเ็นรู้นะสาวน้องทีน้ำออนี่เลยที่นี่ไหน แม่เนสตาเก็บไว้เป็นความทรงจำเนสตานี่เนาะนี่คุณตาโอ้ยโนดหักกล้วบ่าข้าวอันนี้อ้ายอีตามีสบายมีโคโหย โกมีสบายแวกมนอนบยโคกกินฮอดเม่เลยไปนอนปะตอนนี้กินเข้าทุกคนหอมกับน้นะ้ำผมจากก็พบโพกกันมาเด้อทุกคนเด้อยิอยงย่งใกล้แกงไม้ไมมจ๊ะ